จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณแนวทาง2ตัวท้ายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสำหรับเป็นแนวทางในการหาซื้อหวยรัฐบาลนะคะในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พศ 2563 นะคะ สำหรับสูตรคำนวณของเราในวันนี้ทางเราจะทำการคำนวณจับชุด2ตัวท้ายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะเป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะท่านผู้ชมเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นของเรานะคะสำหรับสูตรใหม่นี้มีตัวเลขเด่นอะไรบ้าง รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณ2ตัวท้ายของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นแนวทางใหม่นะคะขอแนะนำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ จุดข้างบนนะคะเอาหลักร้อยครั้งที่1บวกหลัก10ครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่4 3ครั้งบวก1บวก1นะคะ แล้วสำหรับชุดข้างล่างเอาหลักพัน3ครั้งบวกหลัก10ครั้งที่2 2ครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่3นะคะบวก4บวก3นะคะท่านผู้ชม เรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าสำหรับ2ตัวท้ายของเราสูตรคำนวณในวันนี้จับชุดใดตัวเลขเด่นอะไรบ้าง การคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะสำหรับการคำนวณนะคะชุดข้างบนหลักร้อยครั้งที่1นะคะเลข7 7บวก1ได้8 8บวก3นะคะ8บวก3 11 11บวก3 14 14บวก3 17 17ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1นะคะได้8 8บวก1นะคะได้9สำหรับชุดข้างล่าง หลักพัน3ครั้งนะคะ5คูณ3 15 15บวก1 16 16บวก1 17 17บวก4 21 21ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก4นะคะได้5 5บวก3ได้8สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก98สำหรับการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลข7เลข8และเลข9แต่ชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลข1เลข5และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว2ตัวท้ายนะคะในงวดนี้ออก98เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวท้ายในงวดนี้นะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออกมาแล้ว98จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักร้อยครั้งที่1เลข7 7บวก2ได้9 7บวก2ได้9 9บวก2 11 11บวก2 13 13บวก2 15 15ได้เลขเด่น5นะคะ 5บวก1นะคะได้6 6บวก1นะคะได้7สำหรับชุดข้างล่างหลักพันนะคะ3ครั้ง9คูณ3นะคะ27 27บวก3 30 30บวก3 33 33บวก7 40 40ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก4นะคะได้4 4บวก3นะคะได้7สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก57สำหรับการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนนะคะคำนวณได้เลข5เลข6และเลข7และชุดข้างล่างคำนวณได้นะคะเลข0เลข4และเลข7ผลรางวัลนะคะได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะในงวดถัดมาออก57นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้นะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออกมาแล้ว57เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักร้อยครั้งที่1นะคะเลข2 2บวก2ได้4 4บวก3ได้7 7บวก3ได้10 10บวก3 13 13ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก1ได้4 4บวก1นะคะได้5สำหรับชุดข้างล่าง หลักพัน3ครั้งนะคะ4คูณ3 12 12บวก2 14 14บวก2 16 16บวก3 19 19ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก4นะคะได้13ได้เลข3 3บวก3นะคะได้6สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก59สำหรับการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข3เลข4และเลข5และชุดข้างล่างคำนวณได้นะคะเลข9เลข3และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ59เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก59สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยครั้งที่1นะคะเลข7 7บวก5 12 12บวก0 3ครั้งก็12นะคะได้เลขเด่น2นะคะท่านผู้ชม2บวก1นะคะได้3 3บวก1ได้4สำหรับชุดข้างล่างหลักพัน3ครั้ง7คูณ3 21 21บวก9 30 30บวก9 39 39บวก5 44 44ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก4ได้8 8บวก3นะคะได้11ได้เลข1สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก38สำหรับการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลข2เลข3และเลข4และชุดข้างล่างคำนวณได้นะคะเลข4เลข8และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ38เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออกมาแล้ว38 เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักร้อยครั้งที่1เลข1 1บวก8นะคะได้9 9บวก5 14 14บวก5 19 19บวก5 24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1ได้5 5บวก1นะคะได้6สำหรับชุดข้างล่างหลักพัน3ครั้ง6คูณ3 18 18บวก6 18บวก6 24 24บวก6 30 30ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก4นะคะได้4 4บวก3นะคะได้7สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก40สำหรับการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลข4เลข5และเลข6และชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลข0เลข4และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ40เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออกมาแล้ว40นะคะ สำหรับ40นี้คืองวดวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลขเด่นของเรานะคะชุดข้างบนได้เลขเด่นเลข4และชุดข้างล่างนะคะได้เลขเด่นเลข0นะคะการจับชุดนะคะก็40นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้ว40ตรงๆนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่16พฤศจิกายนพ.ศ. 2563นะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณเลขเด่นในวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทาง2ตัวท้ายนะคะแนวทาง2ตัวท้ายหวยรัฐบาลไทยนะคะทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วคอยจับชุด2ตัวท้ายด้วยกันนะคะท่านผู้ชมว่าเลขเด่นของเรานะคะมีตัวเลขเด่นอะไรบ้าง สำหรับชุดข้างบนนะคะหลักร้อยครั้งที่1เลข1 1บวก5ได้6 6บวก2ได้8 8บวก2ได้10 10บวก2 12 12ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก1ได้3 3บวก1นะคะได้4สำหรับชุดข้างล่างนะคะ หลักพัน3ครั้ง6คูณ3 18 18บวก9 27 27บวก9 36 36บวก5 41 41ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก4นะคะได้5 5บวก3นะคะได้8สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวท้ายในงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนนะคะได้เลข2เลข3และเลข4และชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลข1เลข5และเลข8นะคะ สำหรับการจับชุด2ตัวท้ายในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราจับชุดได้ทั้งหมด9ชุดนะคะขอแนะนำการจับชุดให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ได้2 1นะคะ2 5 2 8 3 1 3 5 3 8 41 45 48จ้ะสำหรับสูตรคำนวณของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทาง2ตัวท้ายนะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับชุดข้างบนได้เลข2เลข3และเลข4และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข1เลข5และเลข8สำหรับการจับชุดรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดวันที่16นี้ทางเราจับชุดได้ทั้งหมด9ชุดนะคะ2 1 2 5 2 8 3 1 3 5 3 8 4 1 4 5 4 8นะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้เป็นแนวทางใหม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะสำหรับทาง9ชุดนี้นะคะจะผ่านหรือไม่นะคะในงวดวันที่16นี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมนะคะโชคดีทุกๆท่านนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะได้รับโชคกันนะคะในงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้นะคะท่านผู้ชมจ้ะสวัสดีค่ะ